ตรวจพบกลุ่มเรือประมง จำนวนประมาณ 10 ถึง 20 ลำบริเวณจุดที่รับแจ้งครับ
ไหลเข้าไหลเข้า เฮ้ย หัวเรือ อ่อนกล้อง หัวเรือทั้งหมด หัวเรือทั้งหมดพอหยุดหยุดหยุด พอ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 
มี5 คนเจเขายอมแล้วก็ทำด้วยความละมุนละม่อมนะไม่เป็นไร
อีกหนึ่ง
ทราบครับทราบ
ไหน เอาไหลเข้าไหลเข้าไหลเข้า ไหลเข้า
เรือใหญ่จะช่วยตรวจค้นช่วยตรวจค้นขออนุญาตขึ้น ตรวจค้นครับ
ถอยมาถอยมาเอายันไว้
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ทราบครับทราบ
หัวเรืออัดไว้หัวเรืออัดไว้น้องหัวเรืออัดไว้
หัวเรือเดินหน้าเบาเดินหน้าเบา เดินหน้าเบาเดินหน้าเบา
ไป
แอม เฮ้ย ยื่นยื่นยื่น แอม งอยงอย ดึงดึงดึง
ฝากเคลียร์ข้างในตัวเรือด้วยครับว่ามีคนเพิ่มหรือเปล่า
ทราบครับเจ้าที่ชุดรพกำลังตรวจค้นอยู่ครับ
น้องแพนไปทางท้ายเรือเลยนะ ตามกล้องเลย
รีบเลย เป็นไรไม่ต้องมาสนใจผมเลย
สองฝากถามชื่อไต้กงก่อน ไต้กงพอกระเต้น
เดี๋ยว ให้ ผู้การ
Trong tháng ngoài thì về rồi.
Tháng ngoài là
tháng mấy 2 tháng gì đó.
45 ngày về đúng không?
แล้ว เข้ามาทั้งหมดกี่ลำเนี่ย
Tàu em
รถเข้าท้ายรถ เข้าท้ายรถ
Đi một mình đi
เข้า
một chiếc.
คุณก๊อฟขอข้าวน้ำ
มาก่อนบ้างไหมเนี่ย
Mọi người ai hải quân ai là cảnh sát.
แจกเดี๋ยวพี่ค่อยได้บันทึก
Mọi người ăn cơm. Ăn cơm, ăn cơm.
เดี๋ยวยังไงให้ พักกลินมาดูสอบสวนขั้นต้นแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนแล้วรีบส่งพนักงานสอบสวน
Một bộ thôi, một người một bộ nhá.
ครับวันนี้ก็ได้มีการจับกุมเรือประมงต่างชาติที่รุกล้ำเข้ามาในเขตน่านน้ำไทยนะครับ โดยสืบเนื่องมาจากการที่ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2 ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวในพื้นที่ว่าพบกลุ่มเรือประมงต่างชาติรุกล้ำเข้ามาทำการประมงอยู่บริเวณด้านใต้เกาะกระห่างจาก ปากร่องน้ำสงขลาประมาณสัก 40 ไมล์เศษๆและห่างจากเขตแดนทางทะเลไทยกับเวียดนามประมาณ 110 ไมล์เราจึงได้ส่งเรือต.114 ออกไปทำการลาดตระเวนและค้นหา ซึ่งผลปรากฏว่าตรวจพบและได้ดำเนินการจับกุมมาจำนวน1ลำ โดยครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 ในปีงบประมาณ 66 นะครับ แล้วก็มีลูกเรือทั้งหมด 5 คนนะครับ ในการดำเนินการครั้งนี้ก็เป็นไปตาม ภารกิจของทัพเรือภาคที่ 2 ด้วยส่วนหนึ่ง แล้วเป็นภารกิจที่ศรชลดำเนินการเพื่อการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลส่วนหนึ่งครับ
ได้รับคำสั่งจากศูนย์ปฏิบัติการทัพเรือภาคที่ 2นะครับให้ออกเรือเข้าไปพิสูจน์ทราบและจับกลุ่มเรือประมงลุกล้ำน่านน้ำนะครับ ได้ทำการออกเรือประมาณ 23:00 ของเมื่อวานนะครับ และช่วงเช้าประมาณ 05:30 นะครับได้ตรวจพบเรือประมง ต่างชาตินะครับ พิสูจน์ทราบเป็นเรือประมงเวียดนามนะครับประมาณ จำนวนประมาณสัก 15 ลำได้ครับหลังจากพิสูจน์ทราบว่าเป็นเรือประมงต่างชาติ แล้วก็ได้ทำการส่งชุดตรวจค้นเข้าตรวจค้นเรือ1ลำนะครับ ก็สามารถควบคุม ลูกเรือและเรือได้1ลำลูกเรือจำนวน5นายครับส่วนที่เหลือ หลังจาก กำลังเข้าทำการควบคุมได้หลบหนีกลับไปทางฝั่งเวียดนามนะครับใช้ความเร็วสูงกลับไปทางฝั่งเวียดนามครับ
ตอนที่เขาจับกุมเขาขัดขืนไหมฮะ
ตอนที่เข้าจับกุมในครั้งนี้ไม่มีการขัดขืนครับให้จับกุมโดยละมุนละม่อมครับ